ตัวเล็กกระจิตริดก็จริง แต่สร้างแต่เรื่องใหญ่ๆ big big เท่านั้นเลยแม่จ๋าสำหรับหนูลิสนะคะ เมื่อวานปล่อยภาพออกมาชื่นมื่นมาก บอสลาวนะคะ ปล่อยภาพเป็นเบื้องหลังของงานที่ไมอามี่มาทั้งหมดค่ะ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห วันนั้นมันเหมือนการปาหิน ปกติปาหินลงแม่น้ำเนี่ยมันจะเกิดคลื่นใช่ไหม แต่อันนี้น่าจะเป็นการปาภูเขาทั้งลูกลงไปในมหาสมุทรแล้วค่ะ เพราะคลื่นมันแรงเหลือเกินนะคะ จากไมอามี่นะวันนั้น สู่กระแสณวันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันที่น้องไปปรากฏตัวนะคะ น้องติดอันดับหนึ่งค่ะ Hottest Topic of Formula One นะคะ ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมา 3000% ค่ะสำหรับการ search หาบนอากู Worldwide เลยทีเดียวนะคะ โอ้ยเขาเรียกว่าทำโซเชียลแตกของจริงของแท้นี่เลยนะ แต่ว่าเขาจะค้นหาว่าอะไร และมันมีผลยังไง เดี๋ยวแอดมาเล่าต่อ แต่ตอนนี้ขออัปเดตนะคะว่าสินค้าจากญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ถึงไทยเรียบร้อยแล้วกำลังรอส่งต่อมาให้แอดเนาะพอมาถึงปุ๊บก็จะจัดการกระจายให้กับทุกบ้านเลยในช่วงของ เซลล์ของ Japan Product นะคะ ต้องบอกว่ายังไงก็คุ้มก็สวยรอนิดนึงนะคะ รอส่งให้ถึงแอดก่อนนะ รวมไปถึงล่าสุดนะคะ มาการองบางส่วนเริ่มเดินทางทยอยเข้ามาไทยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้มาเอาไป เพราะว่ามันอาจจะได้แค่ล็อตนี้ล็อตเดียวที่เป็นพร้อมส่ง ถ้าจะเอาอีกต้องเป็น pre-order นะคะ นั่นก็คือเจ้าบูตัวอ้วนกลมยักษ์นี้ค่ะ แอดได้มาในราคาที่ค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าถ้าไปดูที่ไทยเนี่ยแพงกว่านี้อีกประมาณ 400-500 บาทนะ ก็ถามกันมามากว่าน้องตัวแค่ไหนคะแอดนะคะ ก็ต้องบอกว่าอย่างน้องบู้เล็กนั่นนะคะไซส์ 18 เซนก็คือที่เอาไว้ห้อยกระเป๋า อันนี้จะเป็นพวงกุญแจก็จะเท่ากับบู้มาการองใส่ชุดของบู้มาการองได้ แต่ถ้าเป็นน้องๆคนโตเนี่ยนะคะ พี่คนโตเนี่ยจากหูจนถึงขาความสูงคือ 30 เซนแล้วค่ะทุกคน ก็คือกอดนุ่มนิ่มไว้บนรถก็ได้ ไว้โต๊ะทำงานก็คือหายนะพูดได้คำเดียว <laughs> อันนี้น้องเป็นตุ๊กตุ่นนะคะ จะไม่ใช่คีริงก็คือจะไม่ใช่พวงกุญแจ บอกเลยว่าน่ารักมากนะ แต่ว่ายังไงสอบถามรายละเอียดสอบถามไซส์สอบถามสีตัวไหนพร้อมส่งอะไรยังไง ถามมาได้เลยนะคะ คือน่ารักและนุ่มนิ่มมาก ลิขสิทธิ์แท้ป๊อปแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ น่ารักจริงแอดก็เก็บไว้สิละตัว <laughs> ก็คือเวลาสั่งอะไรก็คือมีกับเขาด้วยก็คือหมดตัวเหมือนกันนะคะทุกคนนะ ยังไงทักสอบถาม LINE Apinews ได้นะคะ แล้วก็จะมีแบบอีกเล็กน้อยน่ารักมุมมิเต็มไปหมดเลยเล็กน้อยหรือเต็มไปหมดงง ที่เป็นของบู้ทยอยเข้ามานะคะแอดบอกเลยว่าน่ารักจริงอะแต่จะมีอะไรบ้างมีโป้งมีเป้อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปบู้ตาแตกเลยทีเดียวก็คือเพื่อนต้องทัก เพื่อนต้องทักว่ามีอย่างนี้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างล่าสุดที่สนามบินเนอะอ่ะไหนๆกันแล้วละเมื่อวานนะคะเต้าลิสของเราเนี่ยก็กลับถึงเกาหลีเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ก็มีคนไปส่องอีกว่า เอ้าถือถุง PM อีกแล้วถุง PM กันเลยถุง Pop Mart อีกแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ไปส่องว่าเอ๊ะเป็นตัวไหนอีกนะคะ ก็เจอเป็นเจ้าบูอีก แต่ว่าเป็นเหมือน figure ตัวเล็กนะ เป็นแบบน่ารักอะแล้วก็ น้องดีโมใช่ไหมพูดถูกไหมเนี่ย ที่เป็นน้องเด็กผู้ชายน่ารักน่ารักอะเออเพราะว่าแอดเก็บบางตัวไงบางตัวแอดก็ไม่ได้เก็บเหมือนกันก็อาจจะเรียกชื่อผิดถูกอะไรเงี้ย ก็เลยบอกเอาอีกแล้วนะ หลายคนก็บอกว่าอุ้ย lisa หาของเก่ง คือทุกคนคะ คือจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ได้ไปช็อปต่างประเทศไกลๆจริงๆเนี่ยหาซื้อยากนะ เพราะมันจะถูกกว้านซื้อแล้วก็เอามา up ราคาไปหมดแล้ว หลายคนอาจจะงงว่า เอ้ยทำไมราคามันไม่เท่าใน Official ก็คือต้องบอกก่อนว่า มันไม่มีหวังจะกดซื้อทันใน Official เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่จะซื้อกันอยู่เนี่ยก็คือมีคนซื้อไปแล้ว แล้วเขาเอาไป resale คำว่า resale ก็คือ เหมือนเขากดได้เขาซื้อได้ เพราะว่ามันแย่งกันหนักมาก เขาก็เอาไปเพิ่มราคาบวกเข้าไปอีกอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อหลายคนอาจจะงงว่าทำไมตอนนี้ราคามันสูง เพราะบางทีมันถูกซื้อไปแล้วมันบวกแล้วอีกคนไปซื้อไปแล้วแล้วไปบวกแล้วก็ค่อยเอามาขายเราไง เพราะว่าของ Official มันต้องใช้แต้มบุญสูงมากคือ สมมติเขาบอกปล่อย9โมงเข้าไป9โมงมันหมดแล้วอะนึกออกมาแล้วก็ต้องเป็นพวกรับหิ้วตามช็อปจากทั่วโลกอย่างนั้นนะอาจจะพอมีลุ้น เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่บางทียิ่งพร้อมส่งราคามันก็จะแรงกว่า pre อีกเพราะ pre เดี๋ยวนี้มันก็อาจจะต้องรอเป็นเดือนทุกคนนึกออกใช่ไหม อ่ะคราวนี้การที่น้องลิสเล่นหลายตัวเนี่ยมาแม่เขาก็บอกว่าลิลูกหนูเล่นกี่ตัวก็ได้แต่หนูห้ามโพสต์ เหมือนอันเนี้ยหามากต้องมาดูคลิปเต็มนะคะ มาจาก TikTok Support BP นะคะ อันนี้เขาคลิปน่ารักจริง เขาก็ทำเป็นจังหวะน้องเนี่ยที่กำลังแบบบีฟงานกันเรื่องบกธงเนี่ยนะ ก็ทำให้พี่ผู้หญิงเป็นคุณครูนะว่า เด็กหญิงลลิสาห้ามเอาสัตว์มาโรงเรียนเข้าใจไหมคะ น้องก็ตอบไปว่า แต่น้องเป็นลาบูบูนะคะคุณครู ครูก็บอกว่า ลาบูบูก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนอยากซื้อตาม ราคาตอนนี้ยิ่งไปถึงดาวอังคารแล้ว <laughs> แล้วน้องก็หน้าตาแบบเจียมเจียมเหมือนโดนดุ อ่ะพีคจริง อันนี้ก็โดนแซวจากสถานการณ์จริงนั่นเองนะคะทุกคน คือไปดูคลิปเต็มก็จะมีพงมีเพลงแบบอันนี้หานะ ก็แอบหยอกลลิสาอีกแล้ว หยิบจับอะไรได้ที่ไหนล่ะคนนี้ยิ่งกว่าแบบ เหมือนที่เวลาเราจะขายของแล้วเอาเงินมาพรมๆอ่ะโหคนนี้ยิ่งกว่าแมวกวักนะแรงมากลลิสากวักเนี่ย หนูโพสแล้วราคามันพุ่งนะแฟนเพจของเรานะที่แบบว่าก็สนิทสนมคุยกับแอดตลอดอุดหนุนแอดตลอดก็บอกว่าโอ้แอดนี่เก็บมอลลี่น้องมอลลี่ก็พุ่งแล้วแบบโอ้โหแฟนเพจเก็บตัวใหญ่ ราคาก็แรงแต่ต้องบอกว่าน้องน่ารักมากจริงๆอะนะคะก็ส่งมาแลกเปลี่ยนกันดูแบบนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบมาคุยกันอย่างนี้เนาะ อ่ะพอจบแล้วภาพที่สนามบินก็เรียกว่าพี่ๆสื่อก็ไปรอนะเพราะว่าความฮอตของเต้าลิสตอนนี้นี่คือไม่ย่อหย่อนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็น่ารักด้วยแล้วก็ LV ทั้งเซ็ตทั้งตัวทั้งชุด <laughs> นะ อ่ะมาพูดกันต่อค่ะถึงคลื่นกระทบจากความฮอตของน้องนะที่ไปยืนโบกธงอยู่ที่ไมอามี่ใช่ไหมก็ติดการค้นหาแบบว่าอย่างท่วมท้นเลยนะคือตอนเนี้ยเขาก็บอกเลยว่าน้องลิสเนี่ยขยายไปไกลมากแล้วจากนักร้องนักดนตรีศิลปินวงการแฟชั่นตอนนี้ก็ออกไปอย่างนี่ซูเปอร์สปอร์ตไปสายกีฬาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าคนที่เขาเหมือนผู้ชายแมนๆหรืออะไรเลยจริงๆอ่ะบางทีเขาไม่ฟังเพลงเขาไม่ดูอะไรเลยใช่ปะแต่เขาก็มาหาว่า lisa คือใครทำไม lisa ไปโบกธงซึ่งก่อนหน้านี้แอดก็เคย ลงรูปเนาะแล้วก็เคยเล่าไปบางส่วนว่าก็ยังมีพี่เดวิดเบคแฮมด้วยนะที่ได้ไปโบกอ่ะแล้วก็มีแบบ แม่แม่ดีว่าอะไรอย่างเงี้ยคือ เป็นแบบตัวท็อปของโลกทั้งนั้นนะที่ได้ไปยืนจุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าแท็กห้อยคอของน้องอาจจะมี2ป้ายก็คือเป็นป้าย VIP เข้างานป้ายหนึ่งกับอีกป้ายหนึ่งนี่ลักชูมากเลยสามารถลงไปในพื้นที่ที่เขาแบบปกติห้ามคนทั่วไปเข้าอ่ะ อย่างจุด pit รถนะคะจุด pit stop อะไรแบบนี้มันก็จะเข้าได้เฉพาะคนข้างในของเขาหรือเฉพาะช่างเฉพาะทีมอะไรอย่างเงี้ยเลย หนุ่มๆอาจจะรู้ดีแต่สาวๆบางคนอาจจะงงแอดคืออะไรนึกภาพเวลาเราดูหนังฮอลลีวูดนะทุกคนเวลาที่รถแข่งเข้าฟ้าวแล้วมาถึงจุดแล้วเขาจะแบบว่าเข้าไปลุมๆๆๆเช็คยางเช็ครอบดูน้ำมัน ในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็รีบปล่อยรถไปต่อนั่นแหละเขาเรียกว่าจุด pit รถค่ะทุกคนเป็นไงนึกภาพออกแล้วเนาะ หรือว่าจุดที่ขึ้นมาโบกธงเนี่ยน้องก็สามารถเข้าไปได้มันก็ต้องมีเจ้าบัตรพิเศษ special อันนี้แหละที่น้องก็คืออวดเราในคลิปอะที่เล่นไปเล่นมาน่ะโอ้โหคือต้องบอกว่า คือน้องเกินคนธรรมดาไปมากนะที่ได้2ใบนี้แล้วยืนจุดนั้นนะอันนี้เรื่องจริงทั่วโลกเขาก็เลยแตกตื่นแล้วก็คนวงการอื่นก็แห่มาทำความรู้จักน้องอันนี้แอดมีตัวเลขยืนยันจริงๆนะคะเพราะว่า ก่อนวันที่น้องไปและหลังวันที่น้องไปปรากฏตัวที่ไมอามี่ทุกคนผู้ติดตามน้องขึ้น 30,000 คนโดยประมาณนะคะอาจจะมีบวกลบนิดหน่อย ก็คือขึ้นเยอะมากเพราะว่าอยากจะมาติดตามคือการที่น้องกล้าที่จะออกไปทุกวงการมีเส้นมีสายมี connection ดีๆแบบนี้ก็คือแบบมันมีผลมากๆเลยกับชีวิตน้องต่อไปจากนี้ด้วยนะ มาดูท้ายคลิปค่ะ อัปเดตอีกหนึ่งสมาชิกกันหน่อยที่สรุปว่ามีแค่คนเดียว member เดียวเท่านั้นที่ไปงาน Met Gala นั่นก็คือเจนนี่นะคะ โอ้โห สับขาหลอกกันหมดทุกสาวเลยว่าแบบสรุปใครจะไปบ้างนะ คือชุดซ้ายเนี่ยทำให้ข่าวลงทั่วไปหมดเลยกับการเดินลากกระโปรงหางปลาสีน้ำเงินแสบเข้าตาเนี่ย หางยาว 13 เมตรเลยค่ะทุกคนคะ แล้วสีชุดเนี่ยตัดกับความขาวนวลของเจนนี่มากนะ แต่ว่าแอดอะชอบชุดขวามากกว่า มีความชอบชุด after party มากกว่า คือแบบดูเซ็กซี่มีอะไรสีดำอะไรแบบนี้นะ ก็เพื่อนๆชอบชุดไหนขวาหรือซ้ายลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าการปรากฏตัวในงานครั้งนี้น้องเจนสามารถสร้างมูลค่าได้ถึง 2 ล้านกว่าดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า member Blackpink เนี่ยไปทางไหนสปอตไลท์ก็ตามส่งด้วยจริง ๆ เลยเนาะตามส่งตามส่องค่ะคุณนานะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงมาอัปเดตกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรสอบถามในไลน์ชื่อเดียวกับเพจเป๊ะ Apinews ค่ะ วันนี้บ๊ายบายจ้า